โอเคครับเอาใหม่ครับผมไลฟ์ใหม่นะขออภัยครับเมื่อกี้ผมงงมากครับภาพมันตะแคงนะครับผมนะดูนะครับดูบรรยากาศนะครับผมอันนี้นะ นะครับให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับผมเข้ามาแล้วก็แชร์กันนะครับแชร์กันนะครับบรรยากาศนะครับนี่ก็หมานะครับนะหมาที่อยู่ที่นี่นะครับเฝ้าอยู่นะครับผมนะดูนะครับบรรยากาศ ในรอบๆนะครับในอนาคตนะครับลึกนะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะครับกว้างมากนะครับอย่างที่ว่าที่จอดรถนะครับยังไงก็พอแน่นอนนะครับในอนาคต นะอนาคตไม่รู้กี่ปีนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับขนาดใหญ่ที่ผมจะสร้างที่เป็นเนื้อสำริดนะครับจะมาสร้างที่ตรงนี้นะครับผมนะคือที่ผมสร้างลงมาเนี่ยนะครับวันที่24เนี่ยคือขนาด6เมตรแต่ในอนาคตเนี่ยผมจะสร้างขนาดประมาณสัก50เมตรนะครับประมาณ50เมตรนะขั้นต่ำนะ40เมตรขึ้นไปแหละนะครับผมนะแต่ต้องดูนะครับว่างบประมาณหรือว่าวาสนาบารมีผมนะครับจะสร้างได้ขนาดไหนนะครับผมไม่สร้างปูนนะครับจะสร้างเป็นสำริดนะครับค่อนข้างที่มีงบประมาณค่อนข้างสูงนะครับก็เลยรอเวลานะครับก็อาจจะสร้างเป็นฐานเป็นอะไรต่างๆนะครับโครงสร้างล่างไว้ก่อนนะครับเพื่อรอนะครับว่าจะสร้างเมื่อไหร่นะครับคนละไลค์คนละแชร์แล้วกันนะครับผมนะอันนี้นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศต่อแล้วกันนะครับต่อนะ คือถ้าเกิดเห็นทุ่งเขียวๆเนี่ยนะครับผมถมหมดนะครับถมหมดนะครับที่เป็นทุ่งนาสีเขียวๆนะครับที่ผมบอกว่า ช่วงนี้อาจารย์ต้องการอะไรครับผมต้องการดินนะครับตอนนี้คุณต้องการดินมากนะครับผมนะจะเป็นคัน2คันก็ได้หมดนะครับผมนะดินนะเพราะดินตอนนี้นะครับเที่ยวหนึ่งก็เป็นพันแล้วนะครับผมน้ำมันขึ้นนะครับตอนนี้นะดินเที่ยวหนึ่งนะครับที่นี่นะครับดินแพงนะครับผมนะก็จะเป็นดินนะครับดินลักษณะนี้นะครับผมนะเป็นคันรถนะครับผมนะ ก็ดูจากที่ข้างหลังไปนะครับยังไม่สุดก็ค่อนข้างที่จะฟางแล้ววันที่24นะครับเราจะมีพิธีสวดนะครับสวดมนต์นะครับหรือว่าสวดพิธีเทวยักษานะครับที่นี่นะครับเวลาเย็นนะครับเวลามาสัก1 ทุ่มนะครับจะมาสวดตรงนี้นะครับจะกางเต็นท์นะครับจะกางเต็นท์บริเวณนี้นะครับรถจอดเต็มหมดแล้วนะครับผมนะครับนั่นก็จะสวดที่เดิมนะครับผมนะอันนี้นะ ก็จะแห่ตอนช่วงเช้า9 โมงจากที่นี่นะครับไปที่สำนักนะครับผมอันนี้บริการยามเย็นนะครับยามเย็นนะบรรยากาศน่ากินเหล้านะครับผมนะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนนะครับถ้าเกิดถมได้ระดับนะครับที่ผมจะนะพอปลูกกระต๊อบอยู่ได้นะครับผมนะคงจะนอนอยู่นี่นะครับผม นะคงจะมาหลบนอนอยู่ที่สำนักวิมารอสูรแห่งที่ 2นะครับผมนะ ปลูกเป็นกระต๊อบชายคาอยู่กลางทุ่งนะครับบรรยากาศเย็นดีนะครับเย็นดีนะเหมาะกับการกินเหล้ามากเลยนะครับผมนะนี้นะก็ กำลังบุกเบิกอยู่นะครับบุกเบิกอยู่นะก็คาดว่าก็จะใช้ระยะเวลาก็นะ เกือบ10 ปีนะครับกว่าจะเสร็จสมบูรณ์นะครับที่ตรงนี้นะครับแต่ก็จะเริ่มสร้างแล้วนะครับตอนนี้เริ่มถมที่ก่อนนะครับถมที่นะก็คิดตอนนี้ดินมันราคาขึ้นนะครับเมื่อก่อนในคันละ800นะครับผมแล้วก็จะขอขึ้นนะครับอาจจะเป็นคันละ 1,000 บาทนะครับผมนะที่ถมมานะครับบริเวณด้านหน้า5ไร่เนี่ยนะครับผมนะอยู่ที่คันละ800นะครับตั้งแต่จากต้นจันจุรีมาเนี่ยนะครับผมนะไปถึงสุดนู่นนะครับผมนะอีก9ไร่นะครับก็เป็นของผมเหมือนกันนะครับเพื่อจะรอรับนะครับลูกศิษย์ในอนาคตแล้วก็จะสร้างนะครับผมนะ สร้างนะองค์ท้าวเวสสุวรรณโนที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมใหญ่ที่สุดผมคิดว่าใหญ่ที่สุดนะที่เป็นสำริดนะครับที่เป็นเนื้อสำริดนะครับผมนะผมตอนแรกคิดว่าจะสร้างปูนเนี่ยสร้างปูนไปปั๊บเนี่ยนะครับมันจะอยู่ไม่คงทนเท่าไหร่นะครับมันมีการซ่อมแซมเยอะนะครับผมนะก็เลยเอาเป็นว่าหล่อสำริดดีกว่านะครับนะก็แล้วแต่นะครับว่าจะ จะเสร็จเมื่อไหร่นะครับก็ไม่รีบร้อนนะครับแต่จะสร้างนะครับสำหรับฐานก่อนนะครับสำหรับฐานนะครับฐานนะฐานบริเวณนี้นะครับจะสร้างเป็นโดมนะเรียกว่าเป็นโดมรับลูกศิษย์นะครับที่รองรับลูกศิษย์ได้ประมาณสัก1,000 กว่าคนเนี่ยครับที่อยู่ภายในนะ ผมจะมารับลูกศิษย์รองรับตรงนี้นะครับเพราะที่จอดรถเนี่ยมันโอเคแล้วนะครับผมมันจะมีที่จอดรถเยอะแยะมากมายนะครับแต่บรรยากาศเนี่ยนะครับก็คือมันธรรมชาตินะครับผมนะ ก็ที่ผมว่าผมจะจำลองนะครับผมนะสวรรค์ชั้นจตุนะครับนะ มาไว้บนโลกมนุษย์เนี่ยนะครับก็จะจำลองที่นี่แหละนะครับในเนื้อที่ประมาณ4 ไร่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรนะครับผมมันก็จะเป็นที่ของท่านนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นโดมใหญ่ๆนะครับผมและปู่จะอยู่ด้านบนเหยียบอยู่นะครับโดมนะครับทำพิธีก็จะทำพิธีอยู่ใต้ฐานนะครับผมนะก็จะให้ทุกคนมาได้กราบไหว้สักการะกันนะครับความสูงก็น่าจะประมาณสัก50 เมตรนะครับผมกะไว้นะ50 เมตรนะถ้าเกิดประมาณสัก70หรือต่างๆมันคงจะสูงมากเกินไปผมกลัวงบประมาณไม่พอนะครับประมาณนั้นนะ50 เมตรนี่ก็ไม่รู้กี่พันล้านแล้วนะครับดูแล้วกี่ร้อยล้านแล้วนะครับสำหรับ50 เมตรนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะ50 เมตรนะ ก็ถ้าเกิดเป็นปูนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมแต่นี่จะเป็น เนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดเนี่ยจะแพงมากนะครับจะแพงนะแต่ว่ามันอยู่คงทนนะครับอันนี้คือบรรยากาศในของผมหมดแล้วนะครับผมนะแต่ตอนนี้ถมได้แค่นี้อยู่นะครับถมยังไม่เต็มนะครับถมยังไม่เต็มนะก็ถมไปเรื่อยๆนะครับ นะมีก็ถมไม่มีก็หยุดนะครับที่บอกว่าอาจารย์ครับตอนนี้จะร่วมบุญกับอาจารย์ร่วมอย่างไรนะครับผมเป็นดินนะครับผมขอเป็นดินนะครับตัวผมเอาของที่มันใช้ได้ครับเป็นที่เป็นประโยชน์นะ ถ้ากลัวว่าเฮ้ยกูจะเอาไม่ถมจริงเรื่องต่างอาจารย์เอาเงินไม่ใช้หรือเปล่าครับดูนะครับผมนะ ก็เนี่ยมาลงนี่หมดเลยนะครับนะโอ้อาจารย์ขุนกวีรวยนะครับนะรวยหาอะไรเงินคิดดูเฉพาะค่าถมเนี่ยนะครับผมนะค่าถมนะเฉพาะที่5 ไร่คุณคิดดู800 3,000 คัน8 5 8 8 3 24 2.4 ล้านนะครับค่าถมนะ2 ล้านเนี่ยผมถมนะรวมๆเกือบ3 ล้านแล้วนะครับนะที่ถมที่นะที่ถมที่รวมๆเกือบ3 ล้านแล้วนะ3 ล้านที่ลงไปนะครับที่เป็นดินเนี่ยนะครับเพราะว่า แรกๆเลยนะครับสภาพที่ว่าถมเนี่ยนะครับอันนี้เลยแรกๆเนี่ยจะเป็นทุ่งนาเงี้ยนะครับเป็นทุ่งนา นะความลึกเนี่ยนะครับจากถนนก็ประมาณเริ่มเกือบ2 เมตรนะครับเมตร 50 เมตร 60เนี่ยนะครับความลึกเห็นไหมประมาณเนี้ยนะครับประมาณเมตร 50 เมตร 60เนี่ยนะครับถมขึ้นมาให้สูงระดับเนี้ยนะครับผมนะถามว่าคนที่นะครับปลูกนะครับปลูก หรือว่าคนที่เคยปลูกบ้านสร้างบ้านในที่ดินท้องนาเนี่ยเวลาถมเนี่ยนะครับราคานี่พร้อมกับราคาคือราคาถมเนี่ยกับราคาซื้อที่เนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรนะครับที่ว่าเราทำนะให้มันดีนะครับผมนะ ทำให้มันแบบน่าอยู่นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังสุดเลยนะครับเป็นสวนมะพร้าวนะครับประมาณ100 กว่าไร่นะครับผมคือบรรยากาศคือแหล่งโอโซนนะครับแหล่งโอโซนที่นี่ผู้ใหญ่บ้านคือแจ้งทางเทศบาลทางอบต.แล้วนะครับว่าจะทำเป็นท้าวเวสสุวรรณโนที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหละนะครับผู้ใหญ่บ้านก็ทำเรื่องให้เรียบร้อยแล้วแต่นี้ก็รอผมนะครับว่าจะเริ่มนะครับเลิกเมื่อไหร่นะครับเลิกก็คือรอนะครับรอปู่เสร็จเรียบร้อยมาตั้งไว้ที่สำนักวิมานอสูรแห่งแรกนะครับก็อาจจะเริ่มนะสร้างเพิงนะครับสร้างเพิงมารับสิทธิ์ที่นี่นะครับนะมารับสิทธิ์ที่นี่ที่บริเวณด้านหน้าที่เคยทำพิธีนะครับอยู่ด้านหน้าก่อนนะครับที่จอดรถก็จะจอดกันบริเวณนี้นะครับจะมีที่จอดรถนะครับเป็น100 คันแล้วนะครับ100 200 300 คัน400 คันนี้จอดได้นะครับแล้วในอนาคตนะครับอีกไม่นานก็อาจจะซื้อต่ออีก10 ไร่นะครับก็รวมเป็น24 ไร่นะครับเท่ากับเลขวันเกิดกูพอดีนะครับ24นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวรอสักพักนะครับอาจจะปีหน้าหรือปลายปีอาจจะมาปลูกกระต๊อบนะครับผมเนี่ยนอนอยู่นี่แล้วนะครับผมเป็นกระท่อมเล็กๆนะครับนอนนะก็บรรยากาศดีอยู่กับธรรมชาตินะครับผมนะนี่นะก็ นะรอนะครับเรียกว่ารอเวลาอย่างเดียวนะครับรอเวลานะครับนะหลายๆคนถามว่าสำนักวิมานอสูรอยู่แถวไหนนะครับอยู่แถบนี้แหละครับอยู่แถบนี้นะเดี๋ยวลองดูเดินไปนะครับผมนะ บรรยากาศโดยรอบนะครับห้องน้ำนะครับใครจะมาวันที่24นะครับผมนะ24กันยานะครับจะเริ่มแห่มาเริ่มต้นตรงนี้นะครับผมนะก็อยู่ใกล้ๆกับบางแพรีสอร์ทเลยบางแพรีสอร์ทมาประมาณสัก500 เมตร600 เมตรก็น่าจะถึงแล้วนะครับไม่ไกลจากบางแพรีสอร์ทมากมายนะครับดูแล้วกันนะอันนี้ตรงนี้เราเริ่มถมตรงนี้มันถมสมบูรณ์แล้วแหละครับถมสมบูรณ์แล้วนะครับถมเรียบร้อยแล้วแต่แถวเนี้ยนะครับคือ 3,000 คันเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับ 3,000 คันบริเวณ5 ไร่อีก9 ไร่ก็ประมาณรวมๆเกือบ 6,000 คันมั้งครับดูแล้วนะก็เกือบ 6,000 คันนะครับเพราะมันเท่าตัวแหละนะก็คิดดูว่าเฉพาะค่าถมเนี่ยเท่าไหร่แล้วนะครับเฉพาะค่าถมดินนะครับบอกอาจารย์ขุนกวีรวยนะครับผม รวยแต่เขือนะครับผมนะเพราะเงินกูมาทำนะครับเงินกูไม่ได้เอามาเก็บนะครับ นะเพราะครูบอกแล้วถ้ามีเงินก็ต้องใช้นะครับไม่ใช้ตายไปแล้วไม่ได้ใช้นะครับสไตล์ผมที่ผมสอนทุกคนไว้นะครับถ้ามีเงินนะครับเราได้เห็นนะครับที่ดินอะไรต่างๆแล้วคนเข้ามานะครับนะได้มานั่งพักพิงร่มเย็นนะครับผมนะระหว่างรอคิวก็มีต้นไม้ปูเสื่อนอนนะครับแต่สำนักแห่งแรกเนี่ยมันไม่กว้างนะครับมันเนื้อที่ไม่ถึงไร่นะทำไมอาจารย์ถึงต้องมาซื้อที่แล้วทำนะครับผมนะก็คิดดูลูกศิษย์ผมรับแต่รายวันเท่าไหร่นะครับแล้วคนที่มาหาผมเวลาจัดงานปีงานพิธีเนี่ยนะครับ รถจอดยาวนะครับเป็นกิโลนะครับ 3,000 กว่าคนที่มานะครับในวันที่20ถึง20 20ถึง23หรือ25เนี่ยนะครับ 3,000 คนคิดดูที่จอดรถไม่มีนะครับผมไปอาศัยจอดชาวบ้านจอดข้างถนนเขาด่าเอานะครับแต่ตรงนี้ผมทำปุ๊บเนี่ยนะครับที่จอดรถคือจบปัญหาเลยครับยิ่งถ้าเกิดซื้ออีก10 ไร่นะครับข้างหลังนะครับต่อเป็น24 ไร่นะจบปัญหาไปเลยนะครับที่จอดรถสบายรองรับได้สบายนะครับผมนะอันนี้นะครับดูบรรยากาศนะครับคือต้องทำนะครับไม่ทำก็ไม่ได้นะถึงบอก ผมนะครับ สร้างจริงนะครับสร้างจริงนะหลายคนบอกอ้าวอาจารย์ครับร่วมถมที่ดินครับอาจารย์ครับอันนี้นะครับที่คุณร่วมกันมานะครับถมที่นะครับคุณได้เห็นนะครับว่าผมทำจริงนะ ดินคุณแม้แต่แค่ ก้อนหนึ่งนะครับมันก็เป็นบุญอยู่ในนี้แล้วนะครับผมนะมันก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับคุณให้คนที่เขาทุกข์นะครับมานั่งรอพักพิงนะครับผมนะอะไรต่างๆนะครับนะเขาก็นั่งรอนะร่มไม้ชายคาต่างๆแล้วพื้นที่มันก็กว้างขวางนะครับเวลาจัดงานอะไรต่างๆลงทานก็มาเต็มที่นะครับผมนะทีนี้อะไรครับสบายครับตรงนี้นะมารอกันเลยนะครับผมนะ รอดูแล้วกันอาณาจักรนะครับที่ว่าการจำลองนะครับสวรรค์ชั้นจาตุนะครับผมนำมาไว้นะที่แห่งนี้นะครับนะไม่รู้ว่า อีกกี่ปีจะแล้วเสร็จนะครับแต่รับรองสวยสดงดงามแน่นอนนะครับผมนะรับรองแน่นอนนะครับผมในนี้นะ ดูนะครับจากที่ว่าเด็กนะครับ ผมนะครับผมนะ กะว่าจะทำเล่นๆนะครับกะทำเล่นๆนะครับตอนแรกนะครับที่ผมว่าประวัติอาจารย์ขุนครับไอ้เหี้ยกูเป็นทหารนะครับกูกะจะทำเล่นๆนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับสำนักวิมานอสูรแห่งที่2นะครับผมนะมันก็เริ่มนะครับเริ่มแล้วนะครับผมเริ่มจากทุกคนแหละนะครับที่ศรัทธาผมนะครับบูชาวัตถุมงคลไปนะครับนะก็ร่วมถมที่บ้างนะครับถึงบอกกูไม่เอานะประทงประทัดนะครับหรืออะไรต่างๆนะครับผมนะเหล้าลีก็งดก็ได้ครับเหล้าลีนี่ขวดหนึ่งก็600 800แล้วนะครับผมนะมึงเอาเงิน600 800ที่ซื้อเหล้าให้กูเนี่ยนะครับเอามาหยอดถมดินดีกว่านะครับผมนะกูได้เป็นดินอย่างน้อยนะครับยังได้เหยียบนะครับผมนะมันก็ยังอยู่ในผืนแผ่นดินนะครับผมทำให้ที่ตรงเนี้ยสูงขึ้นนะครับผมนะก็ทำให้พวกมึงเนี่ยสูงขึ้นเหมือนกันนะครับผมจาก ฐานะหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็สูงขึ้นยศก็สูงขึ้นอะไรก็ได้นะครับคือทำจากที่ต่ำเนี่ยนะครับนี่ที่เราบุกเบิกนะครับให้มันสูงขึ้นนะครับได้ระดับนะครับตามถนนนะครับผมนะ ถ้าสำนักอื่นไม่รู้สำนักนี้นะครับผมนะคนไม่พอครับลูกศิษย์เยอะนะครับ ขนาดเนื้อที่ที่ผมแห่งแรกเนี่ยนะครับประมาณ3งานนะครับก็ไม่เยอะนะ3งานแต่ถ้าเกิด ที่อื่นอาจจะพอแต่ที่ผมไม่พอนะครับผมต้องซื้อขยายมา14ไร่เนี่ยนะครับเพราะที่จอดรถนะครับเพราะมันมีที่จอดรถจริงๆนะครับแล้วคนมากันเยอะนะครับอันนี้นะครับกว้างจริงนะครับกว้างนะกว้างครับแล้วมันจะกว้างไปนู่นเลยนะครับนะด้านหลังนู่นเลยนะครับผมอีก9ไร่นะครับนะนับไปนะครับ9ไร่จากนี้ครับแล้วกว้างไปถึงต้นจามจุรีด้านนู้นนะครับผมนะความกว้างนะ ในอนาคตรอดูความยิ่งใหญ่แล้วกันนะครับผมดูความสวยงามแล้วกันดูองค์ปู่ที่ใหญ่นะครับที่ใหญ่ที่สร้างจากเนื้อสำริดที่ผม ตั้งเป้าไว้นะครับว่าถ้าเกิดนะ ผมดังนะปู่ผมจะสร้างท้าวเวสสุวรรณโนขนาดที่ใหญ่และสวยที่สุดนะครับ นะแล้วผมสร้างสำริดด้วยนะครับนะสร้างสำริดด้วยงบประมาณค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วอาจารย์ขุนจะรวยได้ยังไงนะครับผมนะผมรวยแค่ลูกศิษย์พอแล้วนะครับรวยลูกศิษย์นะครับผมรวยที่ว่าผมไม่อดพอแล้วนะครับผมนะแต่เงินนะครับผมเอามาสร้างให้ผมเห็นนะครับอย่างน้อยนะครับผมตายไปผมก็ทิ้งนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณโนขนาดใหญ่ที่สุดและสวยที่สุดไว้นะครับให้ทุกคนได้ดูแล้วผมอาจจะสร้างช้านะครับผมนะ ตอนนั้นนะครับยักษ์อาจจะไม่ดังนะครับผมนะผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับผมนะแต่ว่าผมรักยักษ์นะครับเพราะผมเริ่มทำยักษ์มานะครับผมเริ่มจับยักษ์มาหรือว่าผมนับถือท้าวเวสสุวรรณมาตั้งแต่ท้าวเวสสุวรรณยังไม่ดังนะครับผมนะถึงแม้ในอนาคตนะครับผมกระแสท้าวเวสสุวรรณโนนะครับอาจจะ ลดลงนะครับผมนะแต่นะครับไม่เคยลดลงจากจิตใจผู้ชายคนนี้เลยนะครับนะเพราะเขาอยู่ในใจท่านอยู่ในใจผมตลอดนะครับผมนะผมบอกแล้วว่าผมจะสร้างนะครับผมนะเสร็จเมื่อไหร่คือเมื่อนั้นนะครับผมนะก็เป็นที่นะครับผมนะสักการะของ สายยานทุกสายยานนะครับผมนะถ้าเกิด อนาคตชีวิตผมยังเหลืออยู่ก็อาจจะสร้างครบทุกสายยานแหละนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นท้าววิรูหกท้าววิรูปักษ์ท้าวทศรถนะครับผมนะพญานาคอะไรต่างๆนะครับก็จะอยู่ในดินแดนแห่งนี้ให้ทุกคนได้มาสักการะและกราบไหว้กันนะครับผมนะในจังหวัดราชบุรีนี้นะแต่เบื้องต้นนะครับผมนะโดมนะครับผมนะโดมที่ว่าจะสร้างเพื่อรับลูกศิษย์เนี่ยนะครับผมนะก็จะสร้าง ฐานให้มันมั่นคงก่อนนะครับผมนะแค่เฉพาะฐานก็น่าจะหลัก10 ล้านนะครับ10 ล้านนะครับนะ10 ล้านนะเพราะว่าเสาเข็มที่จะตอกรองรับนะครับท้าวเวสเนื้อสำริดขนาดประมาณ50 เมตรเนี่ยไม่ธรรมดานะครับประมาณนะครับผมนะที่บอกนะแล้วก็สามารถคนเนี่ยนะครับเข้ามานะครับมารักษานะครับภายในก็จะมีประติมากรรมงานปั้นนะครับผมนะอยู่ภายในนะครับคือแบบหัวสมองนี่คือเอาง่ายๆว่ากูจะสร้างอย่างเดียวนะครับผมนะ เสียเงินไม่ว่านะครับดูหมานะครับปีนต้นไม้ไปแล้วนะครับนะหมาหรือลิงไม่รู้ครับผมนะเรียบร้อยครับนะขึ้นต้นไม้ไปแล้วนะครับเก่งชิบหายเลยนะครับ ไอ้หอยอะออกมานี่แหมมึงนี่ปีนต้นไม้เป็นไอ้นี่เลยโอ้โหกระโดดเลยนะครับผมไปเลยมึงไซยีน่านะครับผมนะ นะ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีนะครับผมขอบคุณที่ผมว่าผมมาขอบคุณนะครับให้ทุกคนดูนะครับว่าไม่ต้องกลัวนะว่าผมจะเอาเงินไปไหนทำอะไรนะครับผมนะเนี่ยแหละครับเนี่ยคุณได้เห็นนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเดินไปด้านหน้าแล้วให้ดูคนดูมาจากด้านหลังนี่ผมเดินมาจากด้านหลังคือยังไม่สุดไร่นะครับผมนะยังถมไปไม่ถึงนะเพราะถมไม่เสร็จนะครับคือตอนนี้ยังถมไม่เสร็จนะยังเหลืออีก9ไร่ที่ต้องถมนะครับนี่ผมแล้วเสร็จนะคือ5ไร่นะครับ5ไร่เนี่ยถมเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับที่ว่า 3,000 คันเนี่ยจะต่อไปอีกประมาณ 6,000 คันนะครับขาดอีกประมาณ น่าจะ 6,000 คันนะครับก็คือจบนะครับเพราะมันต้องไล่ระดับอีกนะครับผมนะถึงบอกแล้วว่าโอ้โหแค่ถมที่นะครับก็อ้วกแล้วนะครับผมนะ จะทำอะไรนะครับยิ่งใหญ่ ที่ตรงนี้แหละครับเป็นจะมีวิญญาณของ คนที่ตายนะครับผมนะที่ในงานหล่อนะครับนะ คุณตาที่ตายนะครับผมที่มาตายที่แถวๆนี้นะครับนะนี่ห้องน้ำใช่ไหมครับนะคุณตาอำนวยคุณลุงอำนวยนะครับผมนะก็จะมาตายบริเวณนี้นะครับผมนะที่งานหล่อปู่วันสุดท้ายนะครับการจะสร้างเมืองสร้างอะไรสักอย่างนะครับต้องมีนะครับต้องมีการสังเวยนะครับผมนะก็วันสุดท้ายถ้าเกิดใครที่เพิ่งติดตามผมนะครับวิญญาณของลุงอำนวยนะครับนะที่ตอนนี้ก็แปรภูมินะครับเป็นยักษ์แล้วผมบอกกับลูกเขาแล้วนะครับผมนะก็มาเฝ้าอยู่บริเวณที่ดินผืนนี้นะครับ นะบางคนอาจจะบอกโอ้โหเฮ้ยนะนี่แหละครับผมคือความขลังนะครับของที่ผืนนี้นะครับ วันที่25วันสุดท้ายนะครับที่ลุงอำนวยจะกลับบ้านนะครับสุดท้ายนะครับผมนะ ลุงอำนวยก็มาเสียชีวิตนะครับแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านนะครับผมนะก็มาเฝ้านะครับผืนดินผืนนี้นะครับที่จะสร้างนะครับผมองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมนะเพราะว่าแกติดตามผมนะครับตั้งแต่แกยังบวชเป็นพระนะครับแกบวชพระมา10กว่าพรรษา19เท่าไหร่ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมนะ แกก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับที่บอกแกยังอยู่ตรงนี้นะครับนะคุณลุงอำนวยนะครับก็เป็นวิญญาณที่คอยปกปักรักษานะครับสำหรับคนที่ดีไม่ต้องกลัวนะครับผมนะที่ผืนนี้เลยเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมดูบรรยากาศนะครับขนาดเวลาเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับผมนะแต่ดูนะครับน่ากินเหล้าอย่างยิ่งเลยนะครับผมนะเดี๋ยวก่อนนะครับนะใครจะมาก็มานะครับเดี๋ยวอนาคตผมสร้างกระต๊อบแล้วเดี๋ยวมากินเหล้าด้วยกันนะครับไม่ว่ากินเหล้าได้หมดนะครับผมนะบรรยากาศนะน่ามานอนแล้วนะครับวันนี้ก็เป็น ที่นะครับของลูกศิษย์นะครับที่เขามาเฝ้าอยู่นะครับผมนะฮะที่มาเฝ้าอยู่นะครับมีที่นะสอยนอนแล้วก็ที่มาเฝ้านะครับวันนี้ปั่นจักรยานมานะครับผมบรรยากาศดีนะครับนะติดถนนนะครับติดถนนนะ มาง่ายนะครับคนที่เคยมาสำนักผมที่เคยมาสำนักผมนะจะยูเทิร์นกับสำนักไม่ต้องนะครับจะมีรูตรงที่ทางที่จะมาบางแพรีสอร์ทนะครับมันมีแยกไฟแดงแล้วนะครับตอนนี้แยกไฟแดงแต่เราไม่ต้องยูเทิร์นมาเราเลี้ยวขวานะครับผมติดไฟแดงเลี้ยวขวาเข้ามาซอยลงอย่างเดียวก็ถึงแล้วนะครับผมนะ นี่นะครับจะเป็นบ้านของน้าซอยนะครับผมนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะสร้างเป็นที่รับสิทธิ์ชั่วคราวก่อนนะครับบริเวณตรงนี้นะครับที่รับสิทธิ์ชั่วคราวนะเดี๋ยววันศุกร์ก็มีทีมงานของ พรมประธานทรัพย์นะครับผมนะของพี่พรมประธานทรัพย์ที่มาช่วยผมเนี่ยนะครับ มาช่วยออกเหล็กทำหลังคานะครับผมบริเวณนี้เคลียร์นะครับก็จะทำเป็นที่รับสิทธิ์ชั่วคราวก่อนแล้วก็ วันที่24 กันยาเนี่ยนะครับผมก็จะทำแห่และทำพิธีตรงนี้ในการเจิมตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็สวดก็ตั้งเต็นท์บริเวณนี้เหมือนเดิมนะครับแต่รถที่จอดรถไปอยู่ด้านในนะครับผมนะก็สวดเหมือนเดิมนะอันนี้ดูติดถนนนะครับเห็นไหมรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับผมบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีสบายๆนะครับตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับว่าใครมาปั๊บเนี่ยนะครับจะไม่ได้ที่จอดรถอะไรต่างๆอย่างนี้คุณสบายไม่ต้องเดินไกลนะครับมาจอดที่นี่นะครับนะรอนะครับขอบคุณนะครับดินทุกคันนะครับดินทุกคันเลยที่ให้มาดินทุกก้อนนะครับดินทุกก้อนผมเรียกว่าก้อนแล้วกันนะครับอันนี้นะครับนี่คือบริเวณด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าก็กว้างนะครับกว้างขวางนะครับนะบริเวณถนนนะครับเป็นธรรมชาติครับผมชอบธรรมชาตินะครับแล้วบรรยากาศนะครับโอ้โหนะสุดนะครับ กว้างสุดเลยนะครับโอเคคืนนี้นะครับติดตามไลฟ์สดผมแล้วกันนะครับ สองทุ่มครึ่ง นะครับผมนะคนที่บูชาวัตถุมงคลนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับขอบคุณมากเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ